สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OPPOR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้ตัวสั่นมากๆเลยจ้า เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นน่าจะเดินทางกลับเกาหลีกันแล้วนะจ๊ะ เรียกว่ารอบนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยไปส่งน้องลิซ่าถึงสนามบินกันด้วย แต่ไม่มั่นใจว่าภาพที่ถ่ายมาเพื่อนๆจะสังเกตไหมคุณแม่เข็นกระเป๋าหนึ่งคุณลูกเข็นกระเป๋าหนึ่งไปด้วยกันหรือเปล่าจ้าไปคุยสัญญากันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะจ๊ะ แต่ว่าหมวกนี่คือสไตล์เดียวกันจริงๆนะแบบครอบลงไปเลยนะจะได้ปิดหน้าเล็กน้อยถึงปานกลางนะจ๊ะอ่ะแล้วก็คุณแม่คุณลูกก็น่าจะมาด้วยกัน ซึ่งแอดค่อนข้างมั่นใจนะว่า ด้านขวามือของเราเนี่ยคือคุณแม่จิตทิพย์ใช่ไหมแอดจำส่วนสูงแล้วก็จำหุ่นของคุณแม่ได้บ้างเหมือนกันนะจ๊ะว่าน่าจะตัวเล็กตัวน้อยกว่าน้องลิซ่าของเราเล็กน้อย ส่วนน้องลิซ่าของเรานั้นวันนี้ก็มาในลุคของแบบลูกชายอะไรอย่างงี้ <laughs> ลูกชายยังไงให้เอวคอดแบบนี้จ้าเออ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการเดินทางกลับเกาหลีกันแล้วนะครับเพื่อเตรียมตัวจะไปคอนเสิร์ตเกาหลีที่รอบสุดท้ายอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็เคยบอกไปแล้วว่า พี่ๆ Pink Chella Dancer เขาก็ไปพำนักรอกันที่โซลกันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหมนะจ๊ะ ก็ลุ้นกันมากๆ อ่ะน้องลิซ่าของเราก็ขอให้ safe flight เดินทางปลอดภัยจบข่าวแรกกันไปแล้วนะจ๊ะ ข่าวที่ สอง นี่มาฮากันเล็กน้อย เพราะว่าคุณเฉาก๊วยนะครับ account นี้เขาบอกลิซ่าช่วยพี่โบกอมด้วย เออ ซึ่งพี่โบกอมเนี่ยเขาเหมือนว่าจะทำการพิมพ์ขอบคุณอะไรบางอย่างเป็นภาษาไทยนะ ซึ่งทาง Black Label เหมือนจะส่งอาหารหรืออะไรไป แอดก็ไม่ได้ไปตามอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าคือขำว่าเขาพยายามพิมพ์ภาษาไทยให้กับใครหรือเปล่า หรือกับให้กับน้องลิซ่า ถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยบอกแอดกันได้นะจ๊ะ <laughs> ซึ่งการพิมพ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นการพยายามพิมพ์ขอบคุณ แล้วก็เท่าที่แอดพยายามแกะมานะ น่าจะเขียนว่าน่าเสียดายที่การถ่ายทำถูกยกเลิกไปมากที่แล้วอะไรสักอย่างนะจ๊ะ ฉันแบ่งปันการสนทนาหรือเปล่าเพื่อนๆคิดช่วยแอดหน่อยนะ แล้วก็ความรักที่คณะส่งให้ฉันขอบคุณมากๆค่ะด้วยนะ จริงๆต้องขอบคุณมากๆครับนะพี่โบกอม ซึ่งข้างล่างขำกว่านะคะเพราะว่าคอมเมนต์เขาบอกลิซ่ายังพูดไทยไม่ชัดเลยจะไปช่วยใครก่อนลิซ่าแซช่วยตัวเองก่อนเด้อพี่เด้อ <laughs> อะไรประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็เอามาฝากกันนะสำหรับระหว่างพี่น้องคู่นี้นะจ๊ะที่ไม่รู้ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ The Black Label ด้วยกันหรือเปล่าเพราะน้องลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับ The Black Sea ที่จับมือกับ ซี พี ที่เข้ามาในไทยด้วยนั่นเองนะก่อนหน้านี้อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมด้วยก่อนที่จะจากจบคลิปนี้กันไปนะจ๊ะตอนนี้มันนี่ของเรานั้นผ่าน เก้าร้อยเก้าสิบ ล้าน stream บน Spotify ไปแล้ว YouTube ตามหลังมาไกลๆมากๆนะเพื่อนๆนะต้องรีบปั่นทั้งสองทางกันนิดนึงอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ